สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ ทำไมอีเมลองค์กรถึงต้องมีโปรแกรมป้องกันสแปม 1. ป้องกันการรบกวนการทำงาน และผลกระทบที่จะเกิดกับองค์กร การส่งสแปมอีเมลอาจทำให้อีเมลบัญชีของพนักงานและองค์กรเสี่ยงต่อการรบกวน และกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงาน การมีโปรแกรมป้องกันสแปมช่วยลดความเสี่ยงที่จะมีอีเมลสแปมเข้ามาในระบบ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานและองค์กร 2. ป้องกันความเสียหายที่เกิดจากไวรัสและมัลแวร์ สแปมอีเมลบางครั้งอาจมาพร้อมกับไวรัสหรือมัลแวร์ที่อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ระบบขององค์กรได้ เช่นการสร้างความเสียหายในระบบเครือข่าย การลักลอบเข้าถึงข้อมูลที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ หรือการละเมิดความเป็นส่วนตัวของข้อมูลลูกค้า โปรแกรมป้องกันสแปมจะช่วยลดความเสี่ยงนี้ โดยการบล็อกและตรวจจับไวรัสและมัลแวร์ที่มาพร้อมกับอีเมลสแปม 3. ส่งเสริมความน่าเชื่อถือและความเอาใจใส่ของลูกค้า การรับอีเมลสแปมอาจทำให้ลูกค้าสูญเสียความเชื่อถือในองค์กร โปรแกรมป้องกันสแปมช่วยลดการรับสแปมอีเมลที่ส่งผลกระทบต่อลูกค้า ทำให้องค์กรดูมีความเอาใจใส่ และเข้มงวดกับการปกป้องข้อมูลของลูกค้ามากขึ้น 4. ประหยัดเวลาและทรัพยากร การจัดการกับอีเมลสแปมที่มากมายอาจใช้เวลาและทรัพยากรในการลบ หรือจัดการกับอีเมลเหล่านั้นอย่างมาก โปรแกรมป้องกันสแปมช่วยลดการใช้ทรัพยากรโดยอัตโนมัติตามข้อกำหนด หรือตามที่ได้ตั้งค่าไว้ 5. เพิ่มประสิทธิภาพของระบบ การลดอีเมลสแปมจะช่วยลดภาระของเซิร์ฟเวอร์อีเมลและระบบเครือข่ายทั่วไป ซึ่งสามารถทำให้ระบบทำงานได้อย่างเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นโปรแกรมป้องกันสแปมเป็นส่วนสำคัญของการรักษาความปลอดภัย รวมถึงลดเวลาในการจัดการกับอีเมลองค์กรอย่างมาก ช่วยทำให้การทำงานของทั้งบุคคลและองค์กรมีประสิทธิภาพสูงที่สุดอีกด้วย อีเมลปลอดภัย ทีมงานสบายใจ ด้วย Debut Mail ที่เข้ามาปกป้องจาก phishing และไวรัส หากสนใจติดต่อสอบถามขอรายละเอียดสินค้าได้ที่ VSM365 ศูนย์รวมซอฟต์แวร์ที่ได้รับการคัดสรรมาเพื่อธุรกิจและองค์กร